สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟครับ เช้านี้เราง่ายๆกันครับ ดริปกาแฟกันนะครับ ก็ จุดแก๊สก่อน นะครับ ต้มน้ำกัน โอเค เช้านี้เราใช้ของบูคอฟนะครับ ผมบดเอาไว้ เมื่อวานแล้ว ก็ใส่กาแฟลงไปง่ายๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเราไปดริปกาแฟกันนะครับ โอเค พอน้ำเดือดนะครับ อุณหภูมิได้สัก 90 95 องศานะครับ เราก็มาดริปกาแฟกันนะครับ น้ำแรกนะครับ ก็ให้มันเบิร์นสักนิดหนึ่ง โอ เค ทิ้งไว้สักพักนะครับ เดี๋ยวเรามากินช็อต2ช็อต3กันสักครู่ ช็อต3นะครับ ก็จะมีครีมมาขึ้นมา โอเค สักครู่ครับ เดี๋ยวเรามาช็อต4โอเค ช็อต4นะครับ เรียบร้อยครับ เราได้กาแฟมาแล้ว โอ้ บูคอฟ A5 ดัก ของจริงๆ โอเค หัวกลมชงกาแฟนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไปแล้วครับ เก๊กนะครับ